โรงเรียนวัดนาวง ตั้งอยู่ในตำบลหลักหก อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี บนที่ดินของวัดนาวง หลวงปู่เหมือนนันทสร ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา ทำให้มีโรงเรียนวัดนาวงจนทุกวันนี้
สภาพที่ตั้งของโรงเรียนวัดนาวง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก มีพื้นที่ติดกับมหาวิทยาลัยรังสิต มีห้างสรรพสินค้าและแหล่งบันเทิงอยู่รายล้อม จากปัญหาการดำเนินชีวิตของเยาวชนในชุมชน ส่งผลให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะความอยากมีอยากได้ และไม่ยึดหลักความพอเพียง ปัจจัยเหล่านี้ถือเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เยาวชนขาดคุณธรรม จริยธรรม ในการดำรงชีวิต โรงเรียนวัดนาวง มุ่งมั่นที่จะจัดการศึกษาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นธรรม ตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ หลักจริยธรรมและคุณธรรมที่ดี ปฏิเสธและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงการปลูกจิตสำนึกความซื่อสัตย์สุจริตแก่นักเรียน ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน เพื่อให้เกิดการตื่นตัวต่อการทุจริต จึงได้ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบนาวงโมเดล เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติที่ชัดเจน ในการบริหารงานและพัฒนาองค์กรแห่งความยั่งยืน รวมถึงการป้องกันการคอร์รัปชัน ตลอดจนให้เกิดความมั่นใจว่าเยาวชน ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน มีทักษะกระบวนการคิด มีระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข โรงเรียนจึงได้พัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียนสุจริต โดยยึดหลักสำคัญคือ หลักธรรมาภิบาลในการบริหารสถานศึกษา ประกอบด้วย หก หลักการ คือ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักความมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า โดยใช้รูปแบบนาวงโมเดล ดังนี้ หนึ่ง ด้านบรรทัดฐานมาตรฐาน นอน บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกันวิเคราะห์ วางแผน กำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจอย่างชัดเจน ยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบ มีความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม รับผิดชอบในการจัดการศึกษา สอง ด้านการมีความกระตือรือร้นคล่องแคล่ว Active ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ จูงใจให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทุ่มเทความรู้ ความสามารถในการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด บริหารจัดการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ป้องกันการทุจริต สาม ด้านการปฏิบัติการดำเนินงาน Workshop ผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ลงมือปฏิบัติงานและดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุนคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตของนักเรียน ทั้งในชีวิตประจำวัน และกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา รวมถึงกิจกรรมในบริษัทสร้างการดี ส่งเสริมอาชีพของโรงเรียนวัดนาวง ที่มุ่งสร้างเสริมทักษะอาชีพสุจริตของผู้เรียน มีกิจกรรมการดำเนินงานที่สำคัญคือ กิจกรรมเสบียงบุญ กิจกรรมทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ กิจกรรมแห่เทียนพรรษา กิจกรรมเวียนเทียนณวัดนาวง กิจกรรมค่ายเยาวชนคนดีของแผ่นดิน กิจกรรมสร้างเครือข่ายปปชสพทน้อย กิจกรรมเยาวชนไทยหัวใจสตรอง กิจกรรมบวชเณรภาคฤดูร้อน สี่ ด้านการบริหารการจัดการอย่างเป็นระบบ Organize โดยบริหารจัดการแบบโรงเรียนเป็นฐาน การบริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล Good Governance นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารมาใช้ในการสร้างระบบฐานข้อมูล ใช้กระบวนการบริหารแบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ การดำเนินงานตามภารกิจขององค์กรบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า ด้านการสร้างเครือข่าย Network ผู้บริหารเชื่อมโยงและจัดระเบียบโครงสร้างของคนในองค์กร กระตุ้นให้ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมการพัฒนาคุณลักษณะโรงเรียนสุจริต เน้นการสร้างเครือข่ายบ้าน วัด โรงเรียน เครือข่ายสถานศึกษา เครือข่ายองค์กร ตั้งแต่ปปชสพทน้อย เพื่อช่วยดำเนินการป้องกัน ปลูกฝัง และสร้างเครือข่ายโรงเรียนสุจริต หก ด้านความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจ Generosity จัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตของนักเรียน ผู้บริหาร ครู นักเรียน แสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจ มีความรับผิดชอบ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีบรรยากาศของความอบอ้อมอารี มีเมตตา ช่วยเหลือชุมชน องค์กร และหน่วยงานอื่นๆ ด้วยความจริงใจ ปราศจากอบายมุข ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน การสร้างค่านิยมไม่ยอมรับพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชันและการโกงทุกรูปแบบ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน และเชื่อว่าการสร้างค่านิยมที่ถูกต้องนี้ จะเป็นรากฐานสำคัญ เพื่อทำให้เด็กเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ และเป็นปราการป้องกัน และแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่ได้ผลดีที่สุด